รีวิว 1 ดาว vs 5 ดาวช็อกโกแลตยอดดอย ไปดูที่ 5 ดาวกันครับ คุณดีดอกดอก อร่อยดีค่ะ แต่รสชาติคือแบบไม่เคยทานช็อกโกแลตแบบนี้ เพื่อสุขภาพต้องฝึกต้องฝึกส่งไวห่อมา 2-3 ชั้นใส่ใจลูกค้ามากๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ต่อมาคือคุณพอดอกดอกนอ ได้รับช็อกโกแลตแล้วค่ะ ขนส่งรวดเร็วดี พนักงานขนส่งมารยาทดีค่ะ โทรมาก่อน ร้านนี้เคยสั่งแล้วรสขาดมาก ดีไม่หวานเราชอบ ครั้งสั่งเป็นครั้งที่ 2 แล้วค่ะ รสขาดมากอาจจะยังทำรสไม่ถึง ยังไงก็รบกวนผู้บริโภคทุกท่านนะครับ ช่วย recheck รีวิวอีกครั้งหนึ่งเพื่อประโยชน์สุขของผู้บริโภคคนต่อไปด้วยนะครับ คนต่อมาคุณ E ดอกดอกไอได้รับเรียบร้อย อยากกินแบบขมๆ เลยกดมาชิม dark คือ dark สมชื่อ เข้มสุดใจ เนื้อมันร่วนๆหน่อย เอาเข้าตู้เย็นแล้วค่อยชิมอีกที อธิบายได้รู้รสชาติเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่คอมเมนต์1ดาวกันบ้าง คุณปอดอกดอก R 2ดอกดอก3ดอกกุหลาบดอกดอก ไม่ได้มาแบบช็อกโกแลตบาร์นะคะ มาถึงก็แช่ช่อง freeze ในตู้เย็นเลย ออกมาก็เป็นทรงแบบนี้เลยค่ะ รสขาดออกเปรี้ยว คนนี้ก็รสขาดอีกแล้วนะฮะ ชงแล้วก็ยังเป็นกากๆผงๆอยู่ค่ะ ไม่แน่ใจว่าแบบนี้ปกติไหม คนต่อมาครับ คุณ S ดอกดอกนายบอกเป็นดาร์กช็อกโกแลต100%แต่ส่ง 60%มา ร้านค้าหลอกขายของ อย่าเสียเวลากดสั่งซื้อ อันนี้ก็เหมือนทางร้านค้าจะแจ้งไปนะครับว่าตรงรูปเนี่ยเขียนไว้ว่า 100%แต่สงสัย packaging จะหมด มาถึงคุณ C ดอกดอก C ขอโทษหลังจากที่กินแล้วรู้สึกไม่ชอบเลย ไม่เหมือนดาร์กช็อกเลย เหมือนกินกากกาแฟ ว่าแต่กากกาแฟมันรสชาติยังไง พี่กินกากกาแฟตอนไหน มาครับเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กัน หอมนะ packaging เขียน 60% นะครับ แต่ว่าตรงนี้เขาเขียน 96 นะครับ อันนี้เราสั่งมาเป็นหล่อฮั่งกล้วยนะครับ 96% ระบุวันที่หมดอายุชัดเจน ลองดูครับ โอ้ยอันนี้มาเป็นบาร์สวยเลยนะเพื่อนๆ ซีลหลายชั้นจริง อันนี้ผมยังไม่ได้แช่ตู้เย็นเลยนะฮ่า <laughs> ผมทำหักนี่ครับเพื่อนๆถ้าเอาไปแช่เย็นเนี่ยมันก็จะแข็งกว่านี้นะ อันนี้มันจะมีความนุ่มแต่ว่ายังไม่ละลายนะครับ แล้วก็ผมค้างไว้ที่นิติเนี่ยประมาณ 2 วันแล้วนะครับ เพิ่งไปเอามาวันนี้นะ ลองดูเนื้อกัน อู้เนี่ยฮะ เป็นกากกาแฟไหม รสชาติจะเปรี้ยวไหม ลองดูครับ ขมแบบธรรมชาติของช็อกโกแลต ผมว่าถ้าใครอยากกินช็อกโกแลตแบบ homemade เนี่ยต้องเจ้านี้เลยครับ มันจะต่างกับช็อกโกแลตอุตสาหกรรมอย่างสิ้นเชิง ตัวเนื้อจะร่วน รสชาติจะมีความขมติดเปรี้ยวนิดๆ แต่สรรพคุณเนี่ยไม่ต้องพูดถึง homemade แท้ๆ 100% ไม่ใส่สารเติมแต่ง ผมว่ารสชาติแบบกากกาแฟก็ไม่ได้เกินจริงเท่าไหร่